ตายแล้วตายแล้วความร้อนขึ้นความร้อนขึ้น เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยรถฉันโอเค การเดินทางของเรานะครับก็เดินทางมาถึงแปดร้อยโลนะครับตอนนี้อยู่ทุ่งสงนะครับที่นครศรีเข้าไปอีกนิดนึงก็เป็นเมืองตรังแล้วเนาะ โอ้ยหนาวมากเลยยี่สิบองศา ยังก็อยู่เหนือตอนเนี้ยทริปนี้นะเราจะมีดำน้ำดูปะการังเที่ยวเกาะนะครับเอาง่ายเลยเป็นเกาะพีพีอ่ะไม่เคยไปนะเกาะพีพีเดี๋ยวเรามาตามชมกันดูว่ามันจะสวยงามขนาดไหนเหมือนที่รูปเขาถ่ายหรือเปล่าที่แบบน้ำเขียวๆอะไรเงี้ยเออ กลับมาสู่การเดินทาง อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับไป เที่ยวจังหวัดตรังนิดนึงนะครับพอดีเจอสถานที่ใหม่ๆของจังหวัดตรังนะครับก็เลยอยากจะพาทุกคนไปนะครับ ซึ่งมันน่าจะสวยงามมากเนาะก่อนอื่นนะครับผมจะพาทุกคนไป ไปไหนวะ เหมืองมรกตนะครับ บางคนอาจจะเคยได้ยินชื่อนะครับหรือบางคนอาจจะไม่เคยรู้จักนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูนะครับว่า เหมืองมรกตเป็นยังไงนะฮะแต่รับรองว่าสวยแน่นอนนะครับ แล้วก็ผมนัดบังไว้นะครับที่เคยไปด้วยกัน ที่บึงกาฬนะครับแล้วก็เกาะสมุยครับอ่าพอดีบังอยู่ทางใต้พอดีครับเห็นโพสต์ก็เลยมาร่วมด้วยนะครับจากตรงนี้นะครับห้าสิบสามกิโลนะครับก็ถึงละตอนนี้บังก็อยู่ในตรังแล้วครับ บังมาจากหาดใหญ่ ตื่นเต้นจัง <laughs> รถตอนนี้น้ำนิ่งปกติแล้วนะความร้อนนิ่งละเดี๋ยวไปถึงกระบี่เดี๋ยวเปิดเช็คอีกรอบหนึ่งเพราะว่าผมไม่ได้ขันน็อตยูบ็อกไว้นะครับสามารถแบบถอดออกได้เลยนะ <laughs> เพราะว่าเผื่อมันขึ้นอีก จะได้แบบ ไล่ง่ายนะครับถอดง่าย แต่ก็ไม่น่ากังวลอะไรนะครับ เดี๋ยวเลี้ยวไปทาง สี่สองหกเก้า นะครับเป็นทางหลวงชนบทนะฮะใช่ปะ <laughs> ไม่ไม่รู้ ทำเป็นเล่นนะเมืองตรังนี่ถนนใหญ่อยู่แล้วเนี่ย อุ้ยหมอกหมอกหมอก เฮ้ยสวยว่ะเห็นปะเห็นปะ เฮ้ยแจ๋ว ดูดิ วู้ฮู้ ตอนนี้ก็ยี่สิบเอ็ดองศานะครับ โอ้ยหมอกหมอก โอ้ยหนาวหนาว โอ้ยยี่สิบองศาครับตอนนี้ โอ้ที่ใต้นี่หนาวใช่เล่นนะบอกก่อน เนี่ยหน้าร้อนเนี่ยมาใต้ยังหนาวอยู่นะบอกก่อนนะ แล้วก็โอกาสเจอหมอกสูงมากครับ เพราะว่ามันชื้น มันให้เลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ ระวังทางรถไฟ เอาเนี่ยบัง <laughs> ไอชาถึงแล้ว รุย โอ้แดด แดดโอ้ยแต่สวยมากวิวตรงเนี้ยโอ้ย โอ้ยแต่ถนนสวยดูดิทุกคน เนี่ย อันนี้คือแบบไม่มีฝุ่น สวยมากเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม โอ้โห สวยจริงสวยจริง คุ้มอ่ะคุ้มเลย แป๊บนึงนะ เขาไม่ให้เข้าเหรอ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราถามชาวบ้านก่อนนะ พี่ถามหน่อยครับไอ้ตรงนี้มันเข้าไปดูเหมืองมรกตได้ไหมครับ อ๋อตรงนี้นะเข้าได้ไหม <laughs> ได้ครับขอบคุณมากครับ <laughs> ครับ โอ้โห แต่เช้าเลยจ้า ชาวบ้านบอกเข้าไม่ได้นะครับเข้าได้เขากันไว้กันรถยนต์เข้ามั้งอันนี้ไม่แน่ใจนะแต่ชาวบ้านบอกเข้าได้นะครับ เข้ามาชมได้ โอ้อากาศเย็นอ่ะเย็นแล้วสวยด้วย เอ้า ปาด เฮ้ยเดี๋ยวนะตรงไหนถึงยังยังไม่ถึงสิเข้าไปอีกเข้าไปอีก นู่นไงถึงแล้ว นี่แหละ โอ้สวยสวยอันนึงนะ นี่ครับ เราก็มาถึงเหมืองมรกตแล้วนะฮะ โอ้ คือป่ามันขึ้นเยอะมากจนแบบมองไม่ค่อยชัดแล้วนะ เนี่ย ข้างล่างก็เป็น เป็นบ่อนะฮะ อันนี้ก็ใช่ เหมือนเขาปิดไปอ่ะ ไม่ค่อยแบบมีคนเข้ามาดูนะครับ สวัสดีพี่บังอีกครั้งหนึงครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะฮะสวัสดีทุกคนครับ
เจอกันอีกแล้วนะฮะ มา มาก็ลุยป่าเลยนะจ๊ะ ไปจ้าทุกคน เดี๋ยวเราเดินทางนะครับ เข้าเมืองตรังน้ำหนึ่งนะฮะ ไปกินข้าวกันนะฮะ ตอนเช้า ตุตะบากุเตนะฮะ แล้วผมก็จะพาทุกคนนะครับ ไปที่เกาะรูปประเทศไทยนะครับ ในจังหวัดตรังนี่เองนะฮะ เดี๋ยวมาดูนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไร ลุยจ้า ไปครับ ยี่สิบกิโลนะฮะ จากตรงนี้ ไป ลุยเลย สวัสดีเมืองตรังนะครับ ไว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  มาเยี่ยมเมืองตรังแล้วนะฮะ เอ๊ะ เดี๋ยวตรงนี้คือสนามกีฬาป่ะ จำไม่ได้นะฮะ เออ ไหนๆก็มาในเมืองตรังละ เดี๋ยวผมว่าซื้อน้ำยาหม้อน้ำอีกขวดดีกว่า ถ้าเจอสูตรนะ อ๋อ นี่ไง หอนาฬิกานะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ที่ร้านบากุเตนะฮะ ตุตะที่จังหวัดตรังนะครับ ก็เดี๋ยวรอทานอาหารนะครับ ตอนนี้ก็รอสั่งแป๊บนึงนะฮะ ไป วันนี้มีเจ้าถิ่นมารับนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราเดินทางไปดูอะไรนะ เกาะประเทศไทยที่อยู่ในอ่างเก็บน้ำอะพี่
ใช่ใช่แต่พี่ไม่ได้ไปแล้ว <laughs>
ไม่ได้ไปแล้ว โอเค โอเค เออไปก่อนครับพี่ สวัสดีครับ
ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
เจอกันเจอกันคิดถึงได้
เจอกันเดี๋ยว เอาเดี๋ยวเอาเว็บมาเล่นด้วย
เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเราค่อยไปแจมกันบ้าง
จัดไป ได้ได้ได้ เดี๋ยวเรากำลังเดินทางไปที่ อ่า อ่างเก็บน้ำนะครับ ที่เป็นเกาะรูปประเทศไทยนะฮะ น้องหมามีเจ้าของมายืนทำอะไรตรงนี้เนี่ย นี่นะครับ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลอะไรไม่แน่ใจ เอาละซิริจะพาเราเข้าป่าหรือเปล่านะ <laughs> นี่แหละ น่าจะตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละผมว่า เนี่ยมันโค้งเนี่ย ช่วงเนี้ย ช่วงประจวบเนี่ย <laughs> โอเค ตรงนี้แหละ คือตรงนี้จะมองได้จากด้านบนเท่านั้นนะฮะ ถึงจะเป็นรูปประเทศไทยนะ โอเค เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูข้างบนนะ และนี่นะครับก็เป็นบรรยากาศนะครับ อันนี้เราอยู่แถวประจวบนะฮะตรงนี้ อันนี้ภาคใต้เรานะฮะ <laughs> นะครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับ เดี๋ยวจากนี้ครับ เราจะพาทุกคนเข้าจังหวัดกระบี่กันนะฮะ เดี๋ยวมาดูเส้นทางระหว่างทางกันนะครับ ว่าเป็นยังไงเนาะเมื่อกี้มีน้ำตกอ่างทองด้วยครับ สวยเลยเมื่อกี้ มีน้ำนะ แต่ไม่เยอะเท่าไหร่ เฮ้ย ทำไมขับมางั้นวะ เดี๋ยวเราน่าจะได้แวะเติมน้ำมันที่คลองท่อมนะครับ ก็ตอนนี้เราเติมไปสองถังแล้วนะฮะ เอาละครับ ตอนนี้เราก็เข้าถนนเส้นหลักนะครับ ถนนหมายเลขสี่เนาะ เดี๋ยวตรงเข้ากระบี่เลยนะจ๊ะ ตรงยาว กระบี่เจ็ดสิบห้ากิโลเอง ชิวๆนะครับ โอเค เติมน้ำมันก่อนนะครับ โอ้รถเยอะมากครับวันนี้ น่าจะเป็นวันหยุดนะฮะ เอาอีกยี่สิบครับ เต็มถังเลยครับ สองร้อยสิบก็ได้ สองร้อยสิบบาท ไปในที่นั้นทำให้เธอ ฉันไป เอาไว้ไปสู่อันอัน ณคลองท่อม เลี้ยวขวาไปสระมรกตในน้ำตกร้อนนะครับ ตรงนี้ ไปเดี๋ยวเราจะกลับไปที่คลองหรูดนะครับ หรือว่าเรียกว่าคลองหนองทะเล หรืออะไรสักอย่างนึงนี่แหละว่าหลายชื่อ <laughs> สวัสดีเมืองกระบี่นะครับ ถูไถมาอีกแล้วนะฮะ <laughs> ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ในเมืองนะครับ วัดถ้ำเสืออยู่ด้านขวาเรานะครับ อะไรนะพี่ วัดถ้ำเสือด้านขวาเนาะ ไป ถึงแล้วครับ โอ้คนมาเยอะแล้วเนี่ย จอดรถไหนคิว ตรงนู้นเข้าไปตรงนู้น
หน้าคนมาสายหน้าคนมา
เอ๊ะถึงแล้ว ถึงแล้วทุกคนเราเดินทางมาเพื่อสิ่งนี้
ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ พายคายัคคลองหรูดนะครับ โอ้ขี้อ้อนจังเลยก็ที่นี่นะครับเขาคิดคนละสองร้อยนะตอนนี้ ลำหนึ่งได้สองถึงสามคนโอ้โหน้ำใสอ่ะ ใสแจ๋วเลย แต่เออน้ำน้อยจริงด้วย เรากำลังจะพายเรือออกไปนะครับตอนนี้เราเจอไอ ไอชิวนะครับแล้วก็
ทำไมจ๊ะ
แล้วก็แฟนมัน
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 วันนี้ไม่มาวันนี้ไม่มา
เออไม่ใช่เหรอ เอาแฟนไม่มา
เออ
กิ๊กมาแทนนะฮะ
เพื่อนเพื่อน
นี่ครับ มากระถูไถต้องได้เล่นน้ำนะครับ <laughs> ก็ที่นี่นะครับคนละสองร้อยเนาะตอนนี้ราคานี้นะครับ เวลาพายนะครับก็จะพายเข้าไปด้านในนะจะมีทุ่นสีขาวๆนะครับ มากันยัง ทริปก่อนนะครับมีคนบอกว่าเหมือนหนังเหมือนในหนังอนาคอนด้า <laughs> ก็มีไอเคอะไรเงี้ยไม่จริงครับไม่มีนะฮะดูดิน้ำใสแจ๋วเลยอะ คือถ้าฝนไม่ตกนะครับน้ำจะใสอย่างนี้เลย ใสจริงใสจริง ตรงนี้เรียกว่าคลองหนองทะเลนะครับ โอ้ลำนู้นทะเลาะกันอยู่นะฮะ ถึงข้างในแล้วครับน้ำใสแจ๋วเลย เย็นด้วย อยากกระโดดแล้วเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บนึงนะพายหลงอะไรก็ไม่รู้ เนี่ยทุกคนน้ำก็ไหลออกมาค่อนข้างเยอะนะครับอ๋อตรงนู้นมีคนเล่นละเห็นจุดที่คนเล่นละ อยากไปดูตรงตาน้ำเหมือนกันไม่เคยเข้าไปดูตาน้ำเดี๋ยวเข้าไปดูตาน้ำด้วยเดี๋ยว ถึงแล้วจ้าตรงนี้แหละจุดที่คนเล่นน้ำกันนะครับ คราวที่แล้วผมก็มาตรงนี้แต่ว่าไม่ได้เข้าไปถึงตาน้ำนะครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศเด้อ คลองหรูดคลองน้ำใส โอเคเดี๋ยวตรงนี้เราจะเข้าไปดูที่ตาน้ำนะครับครั้งแรกไม่เคยมาเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะฮะ โอ้ สุดยอดสุดยอด อันนี้เรียกว่าวังน้ำผุดใช่ป่ะเมื่อกี้เห็นเขาเขียนป้าย อ๋อสระน้ำผุด สระน้ำผุด